จากเหตุจตุพรแชร์โพสต์เรื่องจังหวัดบุรีรัมย์ได้ไฟเซอร์มากกว่าจังหวัดอื่นศาลอ้างเป็นการวิจารณ์โดยสุจริตเพื่อประโยชน์ส่วนรวมไม่ถือเป็นการหมิ่นประมาท ยกฟ้องสามนิ้วนิว จตุพรหลังโดนเนวินฟ้องหมิ่นเรียกหนึ่งล้าน ศาลบุรีรัมย์ยกฟ้องนิว จตุพรในคดีที่เนวินชิดชอบฟ้องหมิ่นประมาทเรียกค่าเสียหายหนึ่งล้านบาท จากเหตุจตุพรแชร์โพสต์เรื่องจังหวัดบุรีรัมย์ได้ไฟเซอร์มากกว่าจังหวัดอื่นศาลอ้างเป็นการวิจารณ์โดยสุจริตเพื่อประโยชน์ส่วนรวมไม่ถือเป็นการหมิ่นประมาท ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนรายงานว่าศาลจังหวัดบุรีรัมย์อ่านคำพิพากษาคดีของจตุพรแซ่อึ่งหรือนิว นักกิจกรรมกลุ่มบุรีรัมย์ปลดแอกที่เนวินชิดชอบประธานสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นโจทก์ฟ้องจตุพร ข้อหาหมิ่นประมาทจากเหตุแชร์โพสต์ของเพจ เค ที ยู เค คนไทย ยู เค และโพสต์ข้อความที่วิจารณ์การบริหารจัดการวัคซีนในจังหวัดบุรีรัมย์ที่ได้มากกว่าจังหวัดที่เป็นพื้นที่สีแดงนอกจากนั้นยังเรียกค่าเสียหายทางแพ่งกับจตุพรอีกหนึ่งล้านบาท ศูนย์ทนายความระบุว่าศาลยกฟ้องจตุพรโดยให้เหตุผลว่าโพสต์เป็นการวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตเพื่อประโยชน์ส่วนรวมไม่ได้เป็นการหมิ่นประมาทตามที่โจทก์ฟ้อง ทั้งนี้โพสต์ที่ถูกนำมากล่าวหาเป็นคดีในครั้งนี้เป็นโพสต์ที่จตุพรแชร์มาจากเพจ เค ที ยู เค คนไทย ยู เค เมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่งโพสต์และเป็นโพสต์ข้อความมีข้อความดังนี้ โพสต์ที่จตุพรแชร์จากเพจคนไทย ยู เค มีข้อความระบุว่า ประเทศบุรีรัมย์ของพ่อหลวงเนวินได้วัคซีนไฟเซอร์ไปเรียบร้อยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขออกข่าวประกาศเองเลย ขโมยโควต้าไปไม่รู้เท่าไหร่ข่าวไม่ได้ระบุจำนวนแต่ที่แน่ๆบุรีรัมย์ไม่เคยพลาดเรื่องวัคซีน ทั้งการที่จังหวัดมีวัคซีนตลอดปีไม่เคยขาดทั้งการได้ไฟเซอร์ไปพ่อหลวงเนวินบริหารประเทศบุรีรัมย์ได้เก่งจริงๆสมแล้วที่เป็นนายทุนใหญ่แห่งพรรคภูมิใจไทยอนุทินทำงานรับใช้ให้อย่างสมพระเกียรติสรุปแล้วผลงานของประเทศบุรีรัมย์ หนึ่ง ได้ฉีดแอสตราเข็มสามให้คนที่ไม่ใช่หมอ สอง ร่วมกับคมนาคมให้น้องชายศักดิ์สยามชิดชอบจัดรถไฟส่งผู้ป่วยกลับบ้าน สาม ได้เปิดโรงพยาบาลสนาม สี่ ล่าสุดได้ไฟเซอร์ไปก่อนจังหวัดอื่นๆปังมาก ใครมันยังกระแดะเลือกพรรคนี้อีกในอนาคตทั้งกงกิน อนุทินศักดิ์สยามเนวิน เล่นการเมืองบนชีวิตคนแบบไม่มีปิดบังเหี้ยที่สุด ส่วนโพสต์ที่สองจตุพรโพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวดังนี้ ใช่จ้า กูคนบุรีรัมย์ กูนี่เขินทุกครั้งที่เห็นคนในจังหวัดอวย ดีใจที่ได้วัคซีนก่อนชาวบ้านชาวช่องเขา แถมยังมีแนวคิดว่าเขาจะเป็นยังไงก็เป็นไป แค่เขาหาวัคซีนมาฉีดให้ในจังหวัดก็พอ อายจ้า ที่พวกคุณเห็นแก่ตัวได้ขนาดนี้ ที่พวกคุณเลือกที่จะอิกนอ เพราะคุณคิดว่าคุณได้ผลประโยชน์จากการดูแลจัดหาวัคซีนในจังหวัด คุณแค่คิดว่าเรารอดก็พอ แต่พวกคุณไม่รู้หรอกว่าวัคซีนที่เขาเอามาฉีดให้พวกคุณไร้ประสิทธิภาพขนาดไหน อย่างไรก็ตามคดีนี้จตุพรรับว่า ตนเองแค่แชร์และโพสต์จริง แต่มีเจตนาเพื่อให้เกิดการจัดสรรวัคซีนอย่างเป็นธรรม และตนก็เข้าใจเหมือนคนทั่วไปว่าเนวินยังคงมีบทบาททางการเมืองในจังหวัดอยู่ แต่เมื่อสาธารณสุขจังหวัด บุรีรัมย์มีการชี้แจง ตนก็ลบโพสต์ดังกล่าวไปแล้ว นอกจากคดีนี้แล้วก่อนหน้านี้จตุพรยังถูกดำเนินคดีหมิ่นประมาทกษัตริย์ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และข้อหาชุมนุมจากเหตุแต่งชุดไทยไปร่วมกิจกรรมม็อบแฟชั่นโชว์ที่หน้าวัดแขก ถนนสีลม เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งศาลอาญากรุงเทพใต้เพิ่งมีคำพิพากษาลงโทษจำคุกจตุพรเป็นเวลา สาม ปีในข้อหาตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และปรับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท จากข้อหาตามพรบชุมนุม แต่ให้การเป็นประโยชน์ให้ลดโทษ หนึ่งในสาม เหลือจำคุก สอง ปี ปรับ หนึ่งพัน บาท แต่ศาล ได้อนุญาตให้ประกันตัวในชั้นอุทธรณ์ สำนักข่าววิหกนิวส์รายงาน
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลสืบจากกรีวงศ์ยืนยงมั่นคงไพบูลย์ชาวไทยเทิดทูนราชันมิ่งขวัญชาติไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล พระราชปณิธานสืบงานสร้างสุขสมบูรณ์พระกรุณาเกื้อกูลตามรอยบาทพระราชบิดา อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาสงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลแสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาสงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลแสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ